บอกมันให้รู้เรื่องนะฮะว่าเรามาหาคุณแล้วครับ จึ๊กเข้าให้ จึ๊กอีกทีหนึ่งอ่า Open the door Hidden Chamber อันที่สองนะ ปราบไอ้เจ้านั่น
A Valkyrie. We have to save her.
Think before you act. Are we prepared to face such a powerful foe?
Think before you act.
I'm ready if you are.
Aye, same here, if that counts for anything.
Here she comes!
คาร่าครับ คนนี้คาร่าครับ ไหนมีท่าอะไรเนี่ยโชว์เซ
Tell me!
อุ้ยอ่ะใช่เหรอ เอ้ย เว้ย โอ้โห อุ้ย โอ้คิดว่ามันใช้ท่าสีแดง คุณน่ะได้เพราะคุณมีลูกน้องเท่านั้นแหละ ถ้ามันไม่มีลูกน้องนะ ว่าลูกน้องมันมาขวาง อ้าวแค่ธรรมดา เลือกเอาท่าที่ธรรมดา อืมอย่าหลบดิปิ้นหลบอยู่นั่นน่ะ มันตันลูกน้องก่อนเลยเนี่ย แล้ว เราจะล่อให้นายเข้ามาใกล้อยู่เลย ไม่โดนได้ไง ที่โกงนักนะ เออเออ ไปปะ อ่าโง่ๆงั้นเดี๋ยวพอจะไม่โดนเป็นครั้งที่สอง เลิกหลบอยู่หลังลูกน้อง แล้วออกมาสู้ซะ แต่ลูกน้องมันมาอืมขอบคุณมากลูกน้องที่ทำความสนุกให้ อุ้ย ได้ อ๋อ watch out พอต่อยเขาแตก ไม่ยอมลงมาดิ เดี๋ยว ไอ้ลูกน้องตัวป่วน ตัวไฟ อยู่ที่นี่แหละ หนีสินะ จะอัพเวลหรืออะไรก็ช่างอย่าขว้างไฟก็พอ มา พ่อสนใจแต่ตัวนี้อุ้ยโอ้โหบอกลูกน้องแต่หัวหน้ากระตุกด้วย อุ้ยโดนได้ไงไล่ทีแล้วนะ ท่านี้แหละลูกพ่อจะฆ่ามันด้วยท่าของมันเอง เฮ้ยพอพอ พอ ฝักเข้าให้ เยี่ยมมากลูก ผมตัดมันเอง น้องเหรอ ทำไมเหรอแบ็คมีอะไร แบ็คมีตัวเวทไฟ คราวนี้แหละความยากมันเริ่มมาแล้ว อุ้ย เฮิร์ตดิ ต้องรอให้มันเห็นหน้ากันเท่านั้นและให้มันเข้ามาหาเราเอง เฮ้ยเยี่ยม ไม่เยี่ยมหรอก เกือบลบ มา เข้ามาใกล้ๆ ตายตา ขอลองตายนะเหอะ ไปเถอะขอร้อง อย่าอย่าอย่าทำอะไร เฮ้ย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 อาสามขึ้นแล้วอาสามขึ้นแล้ว อาสามมันขึ้นแล้วกดสิโอ้ยไอ้รู้เกือบไป ฉีกอืมอีกข้างหนึ่งฉีกอืมอ่า สวัสดี ทำเราแสบมากนะ
Thank you for releasing my physical form. I have only gratitude.
Why were you trapped?
I am uncertain. My mind still fragmented. The Rokstol of Valkyr.
วรโซ วัตคาสเดียว
It is the last thing I remember.
ชนะแล้วครับคุณปนา ธรขอบคุณสำหรับการส่งดาว
The what?
Valhalla awaits.
หนึ่งร้อยดวงมากๆเลย ครับ
I must return.
คาร่าไว้เจอกันใหม่ ผมฉีกปีกคุณสเละเลยขอ หัวของคุณแล้วกันนะ เอาไว้ข้างหลังและของก็จะหายไปแบบงงๆครับ